โรงเรียนบ้านกันทโลกประชาสรรค์ตั้งอยู่บ้านกันทโลก ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 11 คน นักเรียน 86 คน บริหารงานโดยนางสาวลักษณาลีสมเสนา ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนสู่เยาวชนที่ดี มีคุณธรรม แต่คุณธรรมจะสร้างได้ ต้องอาศัยกิจกรรมที่นำไปสู่กิจวัตรที่ดี ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน เด็กเปรียบเสมือนต้นกล้าที่ต้องการแร่ธาตุ อาหารที่มีประโยชน์ ถ้าหากได้รับการบ่มเพาะ พัฒนาการเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะ สร้างนิสัยที่ดี ก็จะซึมซับและยังคงอยู่ แล้วนำไปสู่การเป็นคนดีในอนาคตต่อไป โรงเรียนบ้านกันทโลกประชาสรรค์จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรและหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมพหุปัญญา พัฒนาให้เด็กเป็นคนดี มีคุณธรรม โดยใช้หัวใจเศรษฐี 4 ประการ โดยใช้รูปแบบกันทโลก โมเดลภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นฐานในการสร้างภูมิคุ้มกันและพัฒนาตนเอง การพึ่งพาตนเอง เพื่อการเรียนรู้ สู่การเป็นคนดี มีทักษะอาชีพ และอยู่อย่างพอเพียงได้ กระบวนการในการพัฒนา จัดทำหลักสูตร จัดทำแหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมทักษะ ผ่านกระบวนการเรียนรู้จริงตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 4 ฐานได้แก่ ฐานเกษตรอินทรีย์วิถีกันทโลก เน้นทักษะการทำงานเป็นทีม มีความเข้าใจความแตกต่างระหว่างการคิดของแต่ละบุคคล สื่อสารและให้ข้อมูลระหว่างการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม นอกจากนั้นยังได้ฝึกทักษะความรับผิดชอบ มีระเบียบระหว่างการเรียนรู้ เข้าใจเพื่อนช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ฐานหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ เน้นการฝึกเพื่อพัฒนาทักษะการค้นหาความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีช่วยสืบค้น นักเรียนรู้จักเลือกข้อมูลที่ถูกต้องเป็นไปได้นำมาวางแผนจนเกิดทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ คิดค้นนวัตกรรม อาชีพที่ตนเองนำวัตถุดิบที่มีอยู่มาแปรรูปอาหาร สร้างชิ้นงานสู่อาชีพ สร้างมูลค่า ยังได้ทักษะด้านอาชีพอีกด้วย ฐานศิลป์สร้างสรรค์เน้นฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การสร้างสรรค์ผลงาน และฝึกวินัยในการทำงานอย่างมีสติ โดยฝึกทักษะด้านการวาดภาพการปั้น การเย็บหมอนฟักทองสำหรับให้นักเรียนค้นหาความถนัดของตนเอง ถ้าหากสนใจก็ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง สามารถทำเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวได้ ผู้เรียนสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักกระบวนการทำงาน สามารถนำความรู้ ประสบการณ์ที่ได้จากฐานการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตได้ ฐานกีฬาพาเพลิน เน้นฝึกทักษะการแก้ปัญหา การมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม มีทักษะผู้นำ ผู้ตามที่ดี โดยใช้กีฬาวอลเลย์บอล ฟุตบอล เป็นต้น ติดภาพนักเรียนที่ประสบความสำเร็จด้านกีฬาที่ได้รับรางวัล และได้เข้ารับการศึกษาต่อในโรงเรียนกีฬา ได้ทำอาชีพด้านกีฬาตามความถนัด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนได้ค้นหาความถนัดและความชอบของตนเอง เพื่อวางแผนการเรียนในระดับสูงต่อไป และประกอบอาชีพในอนาคต โดยมีการนิเทศ ติดตาม ระดมความคิดเพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้คณะครูและนักเรียนร้อยละ 100 มีความรู้และเข้าใจ เรื่องการมีงานทำมีอาชีพ นักเรียนร่วมทำกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ เช่น กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทำให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขและภูมิใจในอาชีพของตนเอง อาชีพในท้องถิ่น ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 100 นอกจากนั้น โรงเรียนได้รับรางวัลโล่สถานศึกษาต้นแบบ ด้านอาชีพและมีงานทำ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ระดับประเทศ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โวเบกอวอร์ดเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับโรงเรียนประถมศึกษา โครงการโรงเรียนและหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ระดับอำเภอขุขันธ์ จากคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ ครูผู้สอนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับยอดเยี่ยม ระดับภาคจำนวน 2 คน นักเรียนได้รับโล่ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลระดับต่างๆ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย
พวกเราแกนนำยัวเกษตรกร ขอนำทุกคนไปเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีกันทโลก เราทำอะไรกันบ้าง มาชมพร้อมกันเลยค่ะ แหล่งเรียนรู้แปลงนาสาธิตที่มีชุมชนร่วมถ่ายทอดความรู้สู่ลูกหลานสืบสานวัฒนธรรมการลงแขกทำนา หลังฤดูเก็บเกี่ยวมีทุ่งกระเจี๊ยบนำมาทำน้ำกระเจี๊ยบสดชื่น กระเจี๊ยบแห้ง ทุ่งปอเทืองที่เหลืองอร่ามไว้บำรุงดิน ตามมาด้วยเห็ดนางฟ้าแสนอร่อย สวนสมุนไพรให้เรียนรู้สรรพคุณที่หลากหลาย แปลงเพอร์มาคัลเจอร์ที่มีเสาวรสและผักสวนครัวเข้าสู่โซนสัตว์เลี้ยงของเรามีหมูตัวโตๆขาวๆ ตามด้วยเป็ดไข่ที่น่ารัก บ่อปลาแสนกว้างใหญ่ นอกจากนั้นเรายังทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำหมักชีวภาพจากสมุนไพรในชุมชน หลากหลายแหล่งเรียนรู้นำมาสู่ตลาดพอเพียง SSK 3 e-market ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านแวะมาทัวร์ ชม ชิมช็อปกันนะคะ